ตำนานผีดิบนั้นมีอยู่หลากหลายรูปแบบในวัฒนธรรมทั่วโลก แต่ที่โดดเด่นและเป็นที่รู้จักมากที่สุดคือ เจียงซือจากประเทศจีน และซอมบี้จากความเชื่อวูดูในเฮติ หนึ่ง. เจียงซือ ผีดิบจีน เจียงซือ เท็กซ์เจียงชิ แปลตรงตัวว่า ศพแข็ง Stiff Corpse เป็นตำนานผีดิบที่โด่งดังมากในนิทานพื้นบ้านและภาพยนตร์ฮ่องกง ลักษณะ เจียงซือ มีร่างกายที่แข็งทื่อ ไม่สามารถงอแขนขาหรือลำตัวได้ ทำให้การเคลื่อนไหวของมันคือการกระโดดสองขา พร้อมกับเหยียดแขนตรงไปข้างหน้า พวกมันมักสวมใส่ ชุดขุนนาง สมัยราชวงศ์ชิง เสื้อคลุมยาว และหมวกทรงกลมขอบสูง พฤติกรรม ในตอนกลางวันพวกมันจะนอนหลับอยู่ในโลงศพ หรือหลบซ่อนตัวในที่มืด และจะออกหากินในยามค่ำคืนด้วยการดูดพลังชีวิต หรือดูดเลือดของมนุษย์ หรือสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ ที่มา ตำนานเจียงซือมักเกี่ยวข้องกับพิธีโบราณที่เรียกว่า การเดินศพ เสียงสี ซึ่งเป็นพิธีที่หมอผีในมณฑลหูหนาน จะทำพิธีปลุกศพของคนที่ตายไกลบ้านให้ เดิน หรือกระโดด กลับไปยังภูมิลำเนาเพื่อประกอบพิธีฝังอย่างสมเกียรติ ซึ่งวิธีการนี้อาจเป็นที่มาของการเคลื่อนไหวแบบกระโดดของผีดิบในตำนาน สองซอมบี้ ผีดิบวูดู ซอมบี้เป็นตำนานผีดิบที่มาจากความเชื่อวูดูในประเทศเฮติ โดยมีความแตกต่างจากผีดิบอื่น ๆ ตรงที่มันไม่ได้เกิดจากการฟื้นคืนชีพตามธรรมชาติหรือคำสาป แต่เกิดจากการกระทำของมนุษย์ ลักษณะและที่มาในความเชื่อดั้งเดิมของวูดูซอมบี้ คือคนที่ยังไม่ตายจริง แต่ถูกหมอผี โบกอ วางยาพิษ มักเป็นสารพิษจากปลาปักเป้า ที่ทำให้เหยื่อเข้าสู่สภาวะคล้ายการตาย หายใจแผ่วเบาหัวใจเต้นช้ามาก จนกระทั่งถูกฝัง หลังจากนั้นหมอผีก็จะขุดศพขึ้นมา และให้ยาสั่งอีกชนิดที่ทำให้ฟื้นคืนสติ แต่สมองจะถูกทำลายจนเหยื่อกลายเป็นคนไร้ความคิด ไร้ความรู้สึก และตกอยู่ภายใต้การควบคุมของหมอผี เพื่อใช้งานเยี่ยงทาส ซอมบี้สมัยใหม่ แนวคิดของซอมบี้ได้ถูกนำมาตีความใหม่ในภาพยนตร์และสื่อตะวันตก โดยเปลี่ยนจากทาสไร้สติ เป็นศพที่ฟื้นคืนชีพขึ้นมา เพื่อแพร่เชื้อและกินเนื้อคน ซึ่งเป็นภาพซอมบี้ที่เราคุ้นเคยกันในปัจจุบัน นอกจากนี้ยังมีตำนานผีดิบหรือศพที่คืนชีพในวัฒนธรรมอื่น ๆ อีก เช่น แวมไพร์ แวมไพร์ ในยุโรป ซึ่งมีลักษณะเป็นศพที่ฟื้นขึ้นมาเพื่อดูดเลือดผู้คน หรือความเชื่อเกี่ยวกับการฟื้นคืนชีพของศพในพิธีกรรมโบราณของหลายชนเผ่า